ตอนนี้ช่างชาติได้รับรถเข้ามาอีกหนึ่งคันเนาะเจ้าของเขาขับไปซื้อท่อ เขาบอกว่าเสียงดังบึบแล้วมันดับเลยนะสันนิษฐานว่าน่าจะโซ่โดดข้ามฟัน ตอนนี้ก็ <coughs> ให้ช่างเขากำลังแกะอยู่
เอาไม่กินปลาหมอ
นะแล้วก็มีรถอีกหนึ่งคันเนี่ย
ให้หัวหมามั่ง
เจ้าของเขา ใส่น็อตมาเองแล้วก็ขันไม่แน่นนะดุมแตก ช่างได้ทำการแกะมาแล้วนะ เนี่ย
อ๋อ
เช็คราคามาแล้วเนี่ยนะแกะแล้วเจ้าของก็บอกก็ไม่รีบอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเย็นนี้เอาไปส่งเนาะ
พาปิยะ
แล้วก็นี่วิบากนะ ช่างชาติก็ทำการเนี่ยใส่ดามคอนะ อืมดามคอก็คือเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรก็ เหลือแต่ ออกนะ เนี่ยเปิดปิดเห็นไหม เนี่ยไม่ให้ติดเอาเบาะมาใส่แล้วก็ติดอันนี้ก็เป็นเหล็กเก่านะเหล็กเก่าก็เอามาจากเนี่ย เวฟร้อยสิบ นะ มาแกะเอาเนาะ ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวจะทำการเช็คเวฟร้อยสิบขนาดว่ามันเป็นอะไรเนาะ ช่างชาติก็จะมาดูว่าเป็นอะไรโอเคติดตาม หลังจากทำการขึ้นซีลวดนะนะช่างชาติจะขึ้นซีลวดเสร็จแล้วก็มาประกอบเนาะ ยังไม่ได้ใส่ให้ดูยังไม่ได้ทำคลิปก็มีหลายคนที่ก็ทำคลิปอยู่นะ เนี่ยซีลวดหน้าหลัง เจ้าวิบากเนี่ยนะอ่า เอ่อหลังจากขึ้นซีลวดตั้งโครงเสร็จนะ ก็ประกอบเครื่องขึ้นมาตัวนี้ช่างชาติจะใส่ดามคอนะนี่นะอันนี้เอาจากเหล็กเหลือใช้นะ เนี่ย เขามีทรงของเขาใกล้เคียงช่างชาติก็เอาจากคันนี้เนี่ย อันนี้โครงของเวฟร้อยเวฟร้อยสิบนะ อยู่ตรงนี้ ช่างชาติก็ตัดมาเลยนะ ตัดออกมาเลยเอาลูกหมูตัดตัดออกมาแล้วก็เอามา เจียแต่งนะ เนี่ย เราก็ทำการประกบเข้าแตกนี่นะแต่ไว้ก่อนเดี๋ยวช่างชาติก็จะทำเอาเบาะมาใส่นะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูกระดาษ ชาติก็ตัดกระดาษทำแบบนะอืม ทำแบบ ก็ตอนนี้ก็จะเอาเนี่ยก็เหลือใช้นี่แหละนะ อ่าก็เหลือใช้เหลือใช้เหมือนเดิม นะ เนี่ยก็จะเอามาประกบนี่ นะ อ่าประกบนี่เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย ก็เชื่อมติดนะอ่าหลังจากประกบเสร็จเราก็เชื่อมติดเลย สองข้างนี่กำลังทุบกำลังเคาะนะ แล้วก็นี่แบบ ตัวนี้ก็ทางชาติก็จะเอา เดี๋ยวให้ดูตัดกระดาษก่อนนะอย่างนี้นะ แล้วก็แปะนี่นะอ่าแล้วก็เชื่อม นะแต้มแต้มอักอักนะจะได้แข็งแรงเนาะ อ่าประกบข้างแล้วปิดบนโอเคติดตามสวัสดีวันศุกร์เนาะ วันนี้วันศุกร์ เอ่อที่สิบเจ็ดนะถ้าทางชาติจำไม่ผิดนะ เอ่อตอนนี้ทางชาติจะทำการประกอบเอ่อชุดคลัตช์เนาะ เนี่ย เจ้าเวฟร้อยสิบไอนะ ก็ถ้าใครติดตามคลิปมาน่าจะหนึ่งปีแล้วเพราะว่าคิวช่างชาติยาวนะช่างชาติรับถ้าใครเข้ามาซ่อมนะประมาณสองปีอะนะ อ่านะสองปีเสร็จถ้าใครทำใจได้ก็ ก็แล้วแหละเข้ามานะถ้าใครทำใจไม่ได้นานเกินไปไม่มีรถขี่นะช่างชาติบอกมีวิธีทางลัดนะถ้าเสร็จเร็วนะมีอัดฉีดนิดนึงนะอัดฉีดก็คงไม่พูดถึงว่าเรื่องอะไรนะอ่ะมาดูเอาเข้าเรื่องกันดีกว่านะ เนี่ยเนี่ยชุดคลัตช์ นะ มี เอฟ ซี ทักมาบอกว่า <laughs> อยากดูประกอบชุดคลัตช์ <laughs> ไม่ต้องดูหรอกช่างชาติมาให้ดูหรอกเพราะว่า <laughs> อะไรก็โหประกอบชุดคลัตช์มันก็ไม่ได้ยากอะไรคลิปเขาก็ลงเยอะแยะมีนะแต่ว่า <coughs> เดี๋ยวช่างชาติก็เนี่ยเห็นไหม เนี่ย อันนี้คลัตช์แรงเหวี่ยงนะเขาเรียกคลัตช์แรงเหวี่ยงนะเขาเรื่องดีกว่านี่คลัตช์แรงเหวี่ยงนะ ตัวเก่าเขาเป็นอย่างเงี้ยนะเนี่ยช่างชาติจะให้เทียบดูนะตัวเก่ากับตัวใหม่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นี่ตัวใหม่นะ เนี่ยเนื้อสัมผัสเขาเนี่ยเป๊ะ เขาดูตัวเก่าอ่ะ ดูเห็นไหม พอช่างชาติรับงานแล้วเราเคลียร์ทิ้งเลยนะบอกว่า เราต้องรู้ด้วยว่าซ่อมรถนะเอาแค่ติดหรือว่าเอาใช้นานๆนะ ถ้าเอาแค่ติดก็ประกอบเลยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกนี่ช่างชาติก็สั่งอะไรมาเนี่ยก็เพิ่งมาถึงเมื่อวานเนาะ อืมจอดหนึ่งปีแล้วรออีกสามสี่วันจะเป็นไรนะ <laughs> เข้าเรื่องดีกว่านะตอนนี้ช่างชาติก็ทำการประกอบเนี่ยเนาะเสื้อสูบ ทำกับช่างชาติอะช่างชาติยกทิ้งเลยนะ บอกเลยขายควานควานไปเลย ควานทำไมเขามีอะไรขายเนาะก็เปลี่ยนเสื้อสูบเช็ควงเช็ควาล์วนั่งบดวาล์วนั่งทำบ่าวาล์วก็ก็ว่านไปนะ อืมเนี่ย อันนี้ชุดสตาร์ทสปริงหักนะอ่าอันนี้ลูกปืนข้อเหวี่ยงอะไรเปลี่ยนให้หมดนะพาเปลี่ยนสปริงเนาะตอนนี้ก็เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยน็อตไม่มีเนาะลูกค้าก็เอาอะไรมาให้นะเอาอะไรมาให้ก็เลยบอกเออ โอเคแหละน็อตไม่มีได้ไม่ต้องซื้อนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอะไรอืม เนี่ย ลูกค้าอะไรมาให้ก็ดีนี่แหละบอกถอดมาจากไหนนะบอกเพื่อนถอดก็เออก็ถอดทำไม ไม่รู้เขาอยากแรงเนี่ยมันจะเป็นเงี้ยเนี่ยได้เงี้ยโอเคนะ ก็ติดตาม หลังจากช่างชาติได้ทำการเอ่อ ไปดูชุดคลัตช์เจ้าเวฟร้อยสิบไอคันนู้นเนาะช่างชาติก็มาดูคันนี้นะคันนี้ที่ว่าต่อท่อนะแล้วตันเนาะ อืมก็ลูกค้าเขาให้มาดูว่าพี่ มันน็อก <laughs> มันน็อกเลยเนาะก็ให้น้องชายไปเอานะอืมนั่นแหละเอารถกระบะไปลากเอานะ เนี่ยเรื่องชาติจะให้ดูเนาะว่า เนี่ยหลังจากการต่อแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ การต่อท่อก็คือนี้ท่อคอท่อนะเขามีขายนะก็ซื้อมาใส่เลยแล้วก็ต่ออย่างนี้นะ หลังจากนั้นถ้ามันมีปัญหาเรื่องผุไอ้ตัวนี้มันจะผุตรงเนี้ยนะมันจะผุตรงเนี้ย แล้วจากนั้นเจ้าของก็ซื้อมาใส่เองได้ไม่ต้องมาหาช่างเลยเนี่ยเนี่ยซื้อมาก็จับเสียบเลยปุ๊บก็ให้นะ เพราะช่างชาติก็ทำการเล็งศูนย์ตั้งศูนย์นะรอยออกก็ไม่ได้ออกให้ดูหรอกเพราะว่าช่างชาติจะไม่ได้ทำคลิปออกเนาะ ถ้า เอฟ ซี คนไหนอยากดูว่าช่างชาติทำคลิปออกให้ดูหน่อยดิ ช่างชาติก็จะทำ ไม่มีใครทักเลยอยากดูอะไรอ่ะนะได้ดูแต่ดูนะดูเยอะแยะเลยเยอะอยู่เนาะเนี่ยก็เสียบเข้าไปเลยเป๊ะ ก็ไม่มีอะไร นะ น็อตตัวเนี้ยสองตัว ล็อกไปแล้วสองตัวนะ พอสองตัวขึ้นมาแล้วก็เข้านี่แล้วตัวเนี้ยล็อกอีกตัวหนึ่งตัวเนี้ยคือเป็นเบอร์สิบสี่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเบอร์สิบสี่ตรงเนี้ย เนี่ยเบอร์สิบสี่ล็อกแล้วก็มาล็อกตรงนู้นเบอร์สิบสองนู่นไง อ่ะช่างชาติแต้มสีไว้แล้วเบอร์สิบสองเนาะเพราะงานช่างชาติจะแต้มสีไปหมดนะอืมเนี่ย นี่เขาเปลี่ยนเสื้อสูบนะน็อกมาน้ำมันเครื่องแห้ง ควันขโมงเครื่องหลวมนะแล้วท่อก็ตันอีกดันน้ำมันทิ้งหมดเลยนี่ช่างชาติทำการเปลี่ยนเสื้อสูบเนาะเปลี่ยนเสื้อสูบเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเปลี่ยนยางกดเนาะเปลี่ยนตัวกิ้งโซ่แล้วก็เปลี่ยนกระบอกดันโซ่เนาะเปลี่ยนยางอุดเนาะ เน้นของแท้นะแต่ตัวนี้ช่างชาติบอกเจ้าของแล้วไม่ใช่แท้นะ ถ้าแท้เอาไม่อยู่นะช่างชาติช่างชาติรับไว้สามพันช่างชาติบอกเนาะรับไปสามพันใครว่าถูกว่าแพงชาติไม่สน แต่ว่าสามพันช่างชาติมีแถมอะไรบ้างมีของแถมสินะ โปรโมชั่นมันต้องมีของแถมเนาะสามพัน ช่างชาติรับจบทีเดียวเลยนะเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นนะแล้วก็ บดวาล์วนะบดวาล์วนะช่างชาติบดให้นะ บดวาล์วเปลี่ยนซีลกั้นวาล์วแท้ของแถมช่างชาติไม่ใช้นะบอกเลยเดี๋ยวจะให้ดูของแถมไม่ใช้นะเสื้อเสื้อสูบนี่คือพร้อมลูกสูบพร้อมแหวนช่างชาติบอกลูกค้าแล้วว่าสามพันมันไม่ได้เสื้อแท้นะถ้าเสื้อแท้เนี่ยไม่ได้สามพันเอาไม่อยู่นะ อ่าแล้วก็ประเก็นช่างชาติก็ใช้ของเตอร์เบอรี่เนาะอันนี้ไม่รู้ว่าช่างชาติใช้ตัวเตอร์เบอรี่นะถ้าใครใช้จะรู้นะ เออแล้วก็จบที่สามพันติดเครื่องแล้วเนาะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้เปล่าเอานะ ไส้กรองก็โอเคยังใช้ได้เนาะแล้วก็ทุกตัวช่างชาติจะแต้มไว้อย่างเงี้ยนะเนี่ย เห็นไหม แต้มไว้เนาะ กันลืมเนาะงานช่างชาติทุกตัวแต้มแล้วเอาพลาสติกพันไว้เหมือนเดิมอย่างเงี้ย นะหลังจากนั้นก็คือของแถมก็คือตัวนี้ไง อืม เนี่ยของแถม แถมไงรู้ไหม เขาเอาหัวน็อตใส่มาแล้วก็ออกมา เอาเวลาไปจอดมันก็จมดินอีกช่างชาติก็เลยแถมให้ซะเลยเนี่ยเห็นไหม แถมยังไงเนี่ยขาตั้งนะไม่รู้ก็แถมให้ไปแล้วนี่นี่เครื่องแถมสามพันแถมเท่านี้แหละนะแต่ออกท่อของชาติไม่แถมนะเพราะว่าเขาทำมามันใช้ไม่ได้ ช่างทำใหม่เนาะ เอ่อไปเช็คลูกค้าแล้วบอกลูกค้า ช่างชาติเอ่อลองรถแล้วเบรกมันค้างอะทำไงเบรกค้างชาติ ช่างชาติลองรถเบรกตึงมากเลยเนี่ย ลูกค้าก็เลยบอกจัดการเลยช่างชาติก็ทำการเปลี่ยนเบรกนะเปลี่ยนผ้าเบรกเนาะล้างปั๊มใหม่นะ เนี่ยชุดซ่อมตรงนี้นะเนี่ยแล้วก็เนี่ยชุดบน ถ่ายน้ำมันนะ เนี่ยมาร์ค อ่าก็โอเคไม่มีอะไรเบรกเบิกก็ไม่มีค้างไม่มีลื่นแต่ไม่ได้ทำคลิปไปดูหรอกเพราะว่าเคยทำคลิปแล้วไล่ลมเบรกเลยนะเคยทำแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวจะหมุนให้ดู เนี่ยมันต้องอย่างนี้ไง นะ เนี่ยมันต้องอย่างนี้ เมื่อคืนไม่ใช่อย่างนี้เนาะ แล้วทีนี้เมื่อคืนช่างชาติทำรถเสร็จปั๊บลองรถเลยโอ้โหดีไม่แหกโค้ง เนาะ เนี่ย ลูกค้าไปทำอะไรมานะบอกเดี๋ยวยังไม่ได้คุยลูกค้าเลยแต่ไม่ใช่ปัญหาแล้วลูกค้าเขาจ่ายตังค์แล้วทำอะไรก็ทำไปบอกนะเนี่ย เอฟ ซี ดู นะ เนี่ย ดีช่างชาติไม่หลุดตกคลองเมื่อคืนเนี่ยเห็นไหม ไปออกไว้เงี้ยแล้วเบรกใครออกเขาไม่มีเอาหรอกเบรกกันนะช่างก็ต้องแนะนำลูกค้าอย่าไปออกอย่างนี้นะ เออแล้วลูกค้าขี่ไปน่ะซ้อนสองเนี่ยซ้อนสามเนี่ยแล้วขี่ไปแล้วเบรกแล้วถ้าเบรกขาดอะน่ะ แล้วช่างเนี่ย ออกยี่สิบบาทอะ รับผิดชอบอะไร เห็นไหม โอ้ช่างชาติก็บอกโอ้โหดีเมื่อคืนไม่ตกคลองอ่ะเพราะว่าช่างชาติอยู่ติดคลองอ่ะเนาะ แล้วก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่เขาอ่ะนะแล้วแต่ศรัทธาอ่ะ ช่างชาติก็ทำการเรียบร้อยเลยนะเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะ เนี่ยเปลี่ยนแล้วนะนี่ก็ล็อกเรียบร้อยเนี่ยใส่ตัวล็อกเราไม่ใช่กิ๊บล็อกละสปริงล็อกก็ล็อกอยู่นะไม่รู้ล็อกขันยังแน่น อืมเนี่ย อืมเรียบร้อยเดี๋ยวฟังเสียงนะให้ฟังเสียง เดี๋ยวคลิปจะยาวไม่ใช่เราพูดเยอะเดี๋ยวคลิปยาว อ่าเดี๋ยวชาติหากุญแจก่อนนะกุญแจอยู่ไหนวะ ถอดไปถอดมากุญแจหายเพราะอะไรรู้ไหม ก็จะประกอบส่งงานแล้วเดี๋ยวดูนี่ต้นมะเขือนะ อืม บ้านกำลังตำส้มตำ เนี่ยนะท่าโอ้ย เราห้อง โอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวช่างชาติจะกินส้มตำเนี่ยผักเห็นไหม อืมแล้วเดี๋ยวหาน็อตตัดรถให้ดูก่อนเนาะมาตอนนี้ช่างชาติหากุญแจเจอแล้วนะไปวางบนบนเบาะไอ้คันนี้ เนี่ย เดี๋ยวก็จะประกอบคันนี้ต่อเนาะหลังจากทำคันนี้เสร็จช่างชาติก็จะประกอบคันนั้นต่อมาติดเครื่องดู นะ เนี่ยปั๊มทำงานเนาะก็ตัดไม่ต้องเร่งนะ หลังจากเราทำเครื่องเสร็จไม่ต้องเร่งเวฟไม่ต้องเร่งนะ เนี่ยเห็นไหม อืมเสร็จแล้วไง เนี่ย ก็อย่างที่ช่างชาติบอกนะ เปลี่ยนเสื้อสูบ ลูกสูบแหวนโดยที่เราไม่ต้องคว้าน นะเพราะราคาเสื้อสูบกับคว้านเนี่ยมันไม่ต่างกันช่างชาติพยายามบอกเลยแต่ถ้าของแท้จริงๆแล้วมัน มันก็ราคาสูงอะเนาะแต่เราคงไม่เข้าไม่ว่าเขาว่าแพงอะนะแต่ว่าของเขาดี ถ้าใครลงทุนหน่อยอะ รถคันหนึ่งมันก็สี่ห้าหมื่น แต่ถ้าซ่อมมาลงทุนสักหมื่นเนี่ยกล้าไหมไม่มีใครกล้าไงเอาของแท้ใส่เลย เขาจะอยู่ได้นานเพราะช่างชาติซ่อมมาหลายคันแล้วนะเอาของแท้ใส่แต่ว่ามาอยู่ตรงเนี้ยมันเรามาอยู่ใหม่ไงไม่มีใครกล้าไง อืมขนาดนี้เขาว่าแพงแล้วก็ไม่เป็นไรแพงก็เอาของธรรมดาแต่ลูก ลูกค้าเขายอมรับว่าโอเคตามงบ นะ เอ่อช่างชาติเรียกเขามาดูแล้วช่างชาติบอกตรงนี้เอาของธรรมดานะแต่ว่าพวกโซ่เราลิ้นพวกยางกิ้งโซ่ซินก้านวาล์วอะไรช่างชาติเอาแท้นะ อืม ก็น้ำมงน้ำมันเครื่องหัวเทียนเปลี่ยนให้ใหม่นะเดี๋ยวชาติจะพาไปดูอะไรนะ ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยนะเร่งให้ดู โอเคเห็นไหมควันก็ไม่มีละเมื่อก่อนควันขาวนะ อืมหลังจากนั้นช่างชาติทำเครื่องเสร็จก็จะลองเครื่องอะอย่างที่บอกแหละเกือบลงคลองอ่ะนะช่างชาติก็เลยแจ้งเจ้าของรถว่า เบรกหลังเบรกหน้าเปลี่ยนเลยไหมเพราะเบรกหน้าค้างเจ้าของว่าเปลี่ยนเลยนะ ตอนนี้ช่างชาติก็ทำการเปลี่ยนผ้าเบรกเรียบร้อยแล้วเออเปลี่ยนผ้าเบรกก็คือ เนี่ย อย่างเงี้ยผ้าเบรกอ่ะ เปลี่ยนนะ เนี่ยอย่างเงี้ย เปลี่ยนช่างชาติเปลี่ยนให้เขาแล้วอ่ะหลังจากเปลี่ยนแล้วก็เนี่ย ออกตรงเนี้ยนะตอนนี้เรียบร้อยเหลือประกอบส่งงานเนาะ เดี๋ยวชาติจะพาไปดูเนาะตอนนี้รีวิวนะจะไม่ได้ประกอบให้ดูเพราะว่า ไม่มีเวลา นะ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยอะไรเวฟร้อยสิบอะที่ชาติเปลี่ยนออกนะเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย ยางกิ้งโซ่ยางกดโซ่โซ่ราวลิ้นเนี่ยนะ สปริงนะ แล้วก็มีกระบอกดันโซ่อีกตัวอยู่ไหนไม่รู้อยู่นู่นมั้งช่างชาติเปลี่ยนให้หมดเลยชุดนี้ก็คือชุดบนก็ต้องทำแบบนี้แหละนะ นี่เสื้อสูบ เนี่ย ชาติไม่คว้าน อืม เพราะว่า ถ้าสองกว่าชาติคว้านแต่ถ้าสี่กว่าไม่ค่อยเน้นคว้านหรอกชาติยกเลยนะแท้เทียมก็ลูกลูกค้าเลือกเอานะ แต่เจ้าวิบากก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็เจ้าของบอกเดี๋ยว ทำไปเรื่อยเขาไม่รีบนะ ชาติบอกไม่รีบก็ดีแล้วเดี๋ยวรถตู้เสร็จก่อนบอกเนี่ย เนี่ยเขาก็ไม่รีบนะวิบากเขาไม่รีบเขาทำไปเรื่อยเดี๋ยวเขามีอะไรก็เติม เนี่ยตัวเนี้ย ไม่ใช่ก็จัดการให้เขานะดามคอเนาะเนี่ย เอาเหล็กเหลือใช้แหละลงนะแล้วก็จัดการออกให้เขา อืมเจ้าของทำสีเองนะจะขึ้นสีลวดนะถ้าใครดูคลิปนะ อืมแล้วก็เนี่ย จะเสร็จละเหลือนิดเดียวของชาติก็ยังไม่ยังไม่ขัดยานะ อันนี้เคลือบไปแล้วข้างหน้านะแต่ข้างไม่ได้เคลือบนะนี่อันนี้เหลือเหลือเก็บงานตรงเนี้ยนะนิดนึงตรงประตูนะ แต่นี่ช่างชาติเคลือบแล้วนะเนี่ยแต่ยังไม่ได้ขัดยานะ เนี่ย อันนี้ถูได้เพราะอะไรล่ะเอาเรายังไม่ขัดยาไงเนี่ยเห็นไหม อ่าเรายังไม่ขัดยานะไอ้นี่ไอ้นี่เนี่ยคือเม็ดน้ำที่เราฉีดฉีดนะ เดี๋ยวจะขัดยาอีกรอบหนึ่งนะ ก็ไม่มีอะไรช่างชาติรีวิวว่าไม่ได้หายไปไหนเนาะ อืมเนี่ย คลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ก็กดกระดิ่งกดติดตามนะนะ เดี๋ยวช่างชาติก็จะประกอบไอ้เจ้าเวฟร้อยสิบไอ นะชุดคาร์ดนะแต่คงไม่ได้ทำให้ดูอ่ะเพราะว่า ไม่มีเวลา เวลาทำมันต้องมีเวลาไงถ้าทำคลิปผมก็ เวลาจะไม่พอเนาะ ก็นั่นแหละเหมือนเดิมเดี๋ยวถ้าช่างชาติมีเวลาใครจะดูอะไรก็บอกมา อืมแต่ก็เห็นอะไรเนาะ เนี่ยเวลาทำงานช่างชาติก็จะเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะ อืมอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยอันนี้คือคลัตช์คลัตช์หลังนะ เนี่ยอันนี้คือคลัตช์หลังนี่คือคลัตช์หน้าเนาะคลัตช์หน้าคือเป็นตัวสตาร์ทที่เวลาสตาร์ทแล้วลื่นๆนะ อืมเวลาใครสตาร์ทลื่นนะ เอฟ ซี ก็ดูตัวนี้นะนะตัวเนี้ยทำให้ลื่นแต่ถ้าเป็นไปได้ยกเลยอย่างชาติเนี่ยจบเลยนะ นะ เออมันมีชามคลัตช์ขายนะชามคลัตช์อย่างเงี้ยไปยิงหมุดออกเงี้ยแต่ว่าพอเปลี่ยนชามคลัตช์แต่ว่า เนี่ยลื่นตัวเนี้ยมันก็ไม่หาย ยกชุดเลยจบนะ นะอย่าไป save ตังค์ว่าเฮ้ยชามคลัตช์ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาท มันไม่จบเดี๋ยววันนี้ช่างชาติจะมาทำสีนะเนาะ <coughs> หลังจากว่าแดดกำลังดีก็ทำไปก่อนเนาะ อันนี้เจ้าเอ่อเจ้าอะไรวะเดี๋ยวลืมแล้ว Beat Beat R นะ อันนี้ก็ทำการขัด เนื้องานไปแล้วเนาะเดี๋ยวทำสีก่อนรองพื้นนะ โอเคมาติดตามดูเนาะว่าทำสีช่างชาติทำสีรถยนต์แล้วทำสีมอเตอร์ไซค์บ้างเป็นไง อ่ะลองดู เดี๋ยวให้มือกล้องจัดการ อืม อ่าเราก็ต้องการปรับสีก่อนเนาะ ว่ามันจะออกมาแบบไหน อ่าตอนนี้ลมแรงลมแรงไปนะ เราก็ปรับเลยปรับตัวนี้ ให้ลมเบาก็ปรับตัวนี้นะอ่าหมุนหมุนเข้านะ อ่า อึ๊บโอ้โหสนิมไม่ใช่สนิมหรอกสีมันติดนะ อ่าตอนนี้ปล่อยช้าๆอ่าค่อยๆฟังเสียงลม ช่างชาติจะปล่อยเบาๆก่อนนะ ปล่อยแรงเป็นกากนะเอาโอเคทีนี้เราก็จะปล่อยแหลมนะช่างชาติจะจุดโฟกัส โฟกัสอะไรโฟกัสอะโฟกัสจุดที่มันเป็นสนิมมากที่สุดนะเอาแหลมๆไปนะ อันนี้แหลมนี่บาน อันนี้บานนะ เนี่ยเขาเรียกบานนะ เนี่ยบานช่างชาติจะเอาแหลมนะแหลมก่อนเลยอ่าดูจากพุ่งเลยเห็นไหมพุ่งเลย <laughs> อ่าพุ่งเลย เนี่ย อ่าพุ่งเลยนะเอาจริงแล้วเดี๋ยวเปลืองสีมา อ่าเราก็เก็บสนิมก่อนนะไอ้ที่ว่าทำไมปรับแหลมปรับปรับทูบปรับแบนปรับกว้างเอาแหลมแหลมเก็บสนิมก่อนไง เนี่ย เก็บมุมที่เป็นสนิมอ่ะให้มากที่สุดอย่างเงี้ย อ่าไอ้ตรงไหนเป็นสนิมเราเก็บเก็บเลยปล่อยสีเยอะหน่อยเนี่ยปล่อยสีก็บิดออก เนี่ยบิดออกเนี่ยถ้าบิดเข้าสีประหยัดถ้าบิดเข้าจนสุดสีไม่ออกนะออกแต่ลมเนี่ยคอยดู อ่ะสุดแล้วสุดแล้วออกแต่ลม ออกแต่ลมนะตัวนี้ออกแต่ลมนะ เนี่ย เอาหาสีไม่ออกเพราะเราจะเป่างานไงนี่เห็นไหม เราจะเป่างานให้สะอาดไงเนี่ยเป่าเงี้ยนะเป่าชิ้นงานว่ามีฝุ่นไหมอ่า เนี่ย เราทำการเป่างานอย่างเงี้ยนะ อ่า หลังจากเราเป่างานโอเคไม่มีฝุ่นเคลียร์ อ่าหลังจากเราเคลียร์งานแล้วนะ เราทำการเบาลงไว้ ปล่อยสีหมุนออก นะโอเคเข้าใจมา ปล่อยสี อ่านี่แหละเราเก็บไอ้ตรงที่ว่ามันแบบสนิมนะอันนี้สีออกเบาเกินไปเราก็ทำอย่างนี้นะบีบ ปืดก็ให้ นี่อย่างนี้นะ อ่าทำการกระตุ้นให้เขาออกนะปล่อยสี อ่าชาติปล่อยสีนะนะตรงไหนสนิมอ่ะเน้นก่อนเลยนะ รู้สึกว่าตรงนี้สนิมเยอะชาติจะเน้นก่อนเลยเอออย่างเงี้ย ลมแรงไป โอเค อ่ะ เน้นนะเน้นอย่างนี้นะเน้นตรงไหนสนิมเน้นเลยนะเน้นเน้นสนิมก่อนนะตรงอื่นไม่ต้องไปสนใจเขา นะเราจะต้องเน้นสนิมอย่างเงี้ยนะ อ่าตรงไหนสนิมเน้นก่อนเลยนะไอ้ตรงที่ไม่เป็นสนิมไว้ที่หลัง เพราะเราต้องการเก็บสนิมให้หมดก่อนเราค่อยมารวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว เอออย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย ก็เป็นสนิมใช่ไหมเราก็เน้นก่อนเลย อืมเนี่ยอย่างเงี้ย เก็บสนิมก่อนเลย เพราะว่าอืมถ้าไปเก็บตรงอื่นก่อนนะสีมันจะไปตรงอื่นเยอะตรงสนิมเขาจะไม่ได้นะ ถ้าจะเก็บอย่างเงี้ยนะเก็บอย่างเงี้ย อืม นะเนี่ย เราจะเน้นสนิมก่อนนะเออเนี่ยอย่างเงี้ยตรงนี้เขาเขามีสนิมเราเน้นเน้นก่อนเลย อืม นะเนี่ย ให้เขาก่อนให้เขาก่อนนะให้เขาก่อนอย่างเงี้ยให้เขาก่อนนะ อ่าให้เขาได้ก่อนนะอ่ะ ลุงแก่แล้วนะลุงก่อนนะลุงแก่แล้วนะเออให้เขาก่อนนะอ่าด้วยอายุงานนะเขาแก่แล้วไงฮะอืม นะตัวนี้สนิมนะอ่ะ เนี่ยให้เขาก่อนนะเออให้เขาก่อนเนี่ย เนี่ย เราดูตรงสนิมนะให้เขาก่อน อืม แล้วงานก็คือจะจะสนิทไงให้เขาก่อน อืมอย่างเงี้ยนะอืมอย่างเงี้ยก็จะให้ดูอย่างเงี้ย นะให้เขาก่อนอย่างเงี้ยให้เขาได้ก่อนเลยเนี่ยเอออย่างเงี้ย นะ อืม รับรองเหมือนเดิมเดี๋ยวจะจำไม่ได้แล้วตอนเสร็จอ่ะนะ อืม อืมอย่างเงี้ย โอเค นะ <coughs> เนี่ย เออให้เขาไปอย่างเงี้ยนะ อืม มานี่ตรงเนี้ยนะสนิมนะ เออเนี่ยเห็นไหม อ่าปิดแล้ว อืม เลือกดูนะเลือกตรงไหนสนิมก็เล่นก่อนเลย อืม นะเลือกดูเอาเนี่ยอย่างเงี้ยเราต้องดูเอา นะ เออ ให้เขาก่อนเลยเนี่ยเล่นก่อนเลยป้าบให้ เนี่ยอย่างนี้สนิมใช่ไหมบางทีเรายิงไม่ออกยิงทรายยิงไม่ออกเราก็เอาตัวนี้ช่วยนะ ช่วยเขาเนี่ยซอกเล็กซอกน้อยเงี้ย เนี่ยยิงทรายไม่เข้าเราก็ตัวนี้ยิงแทนทรายเลยเนี่ย สีเนี่ยเขายิงแทนทรายเลยเขาช่วยได้นะ ช่วยได้เสมออืมเนี่ยเห็นไหม อ่าเก็บตามมุมนะ อืม เก็บสนิมก่อนนะ นี่ อืม ยิงไปเรื่อยนะไม่ต้องรีบใจเย็นนะ อ่า บีบ ป้าบ ป้าบก็ให้นะตอนนี้สีรู้สึกว่าไม่ออก นะไม่ออกเพราะว่าน่าจะกาตานแล้วก็เพิ่มสีเข้าไป เพิ่มลงเข้าไป อ่าเห็นไหมเดี๋ยวสักพักเขาก็ออกนะตอนนี้ปล่อยลมแรงหน่อยนะก็ให้สีออกก่อนอ่า พอสีออกแล้วเดี๋ยวเราค่อยปล่อยลมเบานะ อ่าอย่างเงี้ยเราก็มาสำรวจตรงเนี้ยนะ อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยนะ เขาเป็นสนิมใช่ไหมเราก็อ่าปรับกาให้ดีเลยอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ย อันนี้ลมแรงหน่อยเพราะว่ากาตันนะเออก็อ่ะหลังจากนั้นเราก็ปล่อยลมเบาเหมือนเดิม อ่าโอเคนะเบาแล้วนะ เนี่ยสนิมเราก็เน้นแต่สนิมก่อน อืม อืมเน้นสนิมอย่างเดียวอะตรงอื่นไม่ต้องไปสนใจนะ อ่าตรงนี้อีกสนิมหนึ่งอืมมีหลายสนิมเหลือเกิน สนิมเยอะไง เนี่ยเน้นสนิมนะ โอเค อ่ะ อ่ะสมมุติว่าสนิมหมดแล้วตอนนี้อ่ะสมมตินะสมมติสนิมหมดแล้วถ้าชาติเอาเลยนะตอนนี้สนิมหมดแล้วนะปื้ดเลยนะ สนิมหมดแล้วนะ หมดแล้วสนิมหมดแล้วยังไม่หมดหรอกมันว่าหมดไปงั้นแหละนะเพราะเราจะเอาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย นะ อ่าอย่างเงี้ยนะ เนี่ย ดึงกันจะยาวเลย นะเขาเรียกกาชักเนี่ยชักกาอย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะนี่เราชักกานะ อ่า ชักกาเพิ่มสี เพิ่มสีนะเพิ่มสีแล้วเพราะเราต้องการฉ่ำแล้วตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้สักประมาณสิบห้านาทีเดี๋ยวจะมาลุยกันต่อนะนี่เรียกชักกานะชักอย่างนี้นะไปตายไปเรื่อยๆเงี้ย อ่าเนี่ยชักไปเงี้ยจนกว่าเขาจะทั่วตรงไหนไม่ทั่วสังเกตเอาด้วยสายตาเราเดี๋ยวมันก็ทั่วเองโอเคติดตามนะ หลังจากทำการเก็บสนิมเนาะช่างชาติก็ทำการยิงสีนะ ยิงสีเก็บงานนะเก็บงานก็คืออย่างเงี้ยนะเก็บทุกซอกทุกมุมทุกรายละเอียด อ่า ตอนนี้ก็คือเท่ากับเป็นสีรองพื้นนะ เราก็มาดูพรุ่งนี้เอ่อให้สีเขาแห้งตัวนะเซ็ตตัวคืนนี้นะ ภายในหนึ่งคืนนะ หลังจากตากน้ำค้างไม่ใช่ตากแดดเราก็จะมาตากน้ำค้างอืมนะต้องค้างไปทีหลังแดดหมดแล้วตากแดดไม่ได้แล้วตากน้ำค้างคืนนี้ก่อนนะ ต้องตากน้ำค้างกันทั้งอบทั้งน้ำน้ำ ทั้ง แสงแดดนะอบสองอย่างเลยมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าตรงไหนที่ยัง ยังเห็นยังมีร่องรอยของสนิมเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะ ก็คลิปนี้ก็ช่างชาติก็เหมือนเดิมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจนะ ขอบคุณครับพี่น้อง